เลขทดลองออกสูตรสอง สูตรนี้เงินไหลเข้ากระเป๋าตังค์ ไม่มีเงินออก สวัสดีครับ สมพร Channel S หนึ่ง ฮะก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือสีดำๆนะฮะ ใช้นิ้วจิ้มลงไปเลย จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์นะฮะ แชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมี และที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมนะฮะ ช่วยกันดันนะฮะ ให้ถึง ห้าพัน Subscribe นะฮะ ก่อนปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะ ทุกท่านจากใจจริงมากๆนะฮะ เอาละครับสำหรับภาพประกอบนี้นะฮะ ก็จะมาเกี่ยวข้องนะครับใน ตัวเรื่องในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เดี๋ยวมีนะครับเป็น พระปริศนานะครับ เลขพระปริศนานะฮะคุณผู้ชม มาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ เดี๋ยวช่วงแรกนะฮะ ผมจะพามาดูในส่วนของการคำนวณสูตรสองเลขทดลองออกกันก่อนนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรานะฮะไปรับชมพร้อมๆกันไปเลยครับ ขออนุญาตนะฮะเขียนลงกระดาษนะฮะเพื่อความชัดเจนและดูง่ายขึ้น นะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะฮะ เลขคำนวณทดลองออกนะฮะสูตรสอง ตัวเลขหกหลักนะครับมีดังนี้นะฮะ ที่คำนวณออกมาได้แก่หมายเลข สาม ห้า สี่ ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับภาพอาจจะหลุดหน้าจอไปนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม นะครับแต่เห็นเต็มจอแล้วนะฮะ ต่อมานะครับก็คือเจ็ด ห้า หก นะฮะ ตัวเลขหกหลักก็ผ่านไปนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเลขส่งสองหลักกันบ้างนะฮะคุณผู้ชม ตัวเลขสองหลักนะฮะ ได้แก่หมายเลขนะครับคุณผู้ชม แปดสี่ ต่อมาในส่วนของนะครับเป็น เลขหน้านะครับสามหลักสองครั้งนะฮะ เลขหน้านะฮะสามหลักสองครั้งนะฮะได้แก่หมายเลขศูนย์ ห้าเจ็ด แล้วก็อีกหนึ่งนะครับหมายเลขก็คือนะฮะ สี่หนึ่งศูนย์นะฮะ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของนะครับเป็น เลขนะฮะ ท้ายนะฮะคุณผู้ชม เลขท้ายสามหลัก เลขท้ายสามหลักนะฮะก็จะมีดังนี้ก็คือหมายเลข เก้า หกสาม แล้วก็ห้าแปดสาม แคปไว้นะครับเซฟไว้นะครับดูเป็นแนวทางลอตเตอรี่ได้เลยนะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะครับมาดูเรื่องราวของนะครับ เป็น เลขพระปริศนานะฮะ เลขพระปริศนานะครับก็จะมีตัวเลขดังนี้นะฮะคุณผู้ชม ก็จะมีด้วยกันนะครับก็คือนะฮะที่ได้มานะครับที่ผมให้ดูไปเบื้องต้นนะครับก็มีหนึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะครับก็เป็นสามเจ็ดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ เจ็ดสาม แล้วก็หนึ่งเจ็ด อ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับก็คือนะครับในส่วนของตัวนี้ตัดไปก่อนนะครับก็คือในส่วนของ อ่าเจ็ดหนึ่งนะฮะ แล้วก็นะครับตามลำดับเลยนะครับนี่นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ